สำหรับน้องปริมธัญพรก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ได้ออกมาค่ะโพสต์แบบนี้เอาบรรดาแฟนคลับ FC หลายๆ คนพี่น้องค่ะที่รักในตัวน้องปริมธัญพรนะคะหนาฝาคั่งค่ะสำหรับน้องปริมธัญพรนะคะ มือปิดฤดูกาลที่ผ่านมาก็ได้พวงมาลัยพวงบักใหญ่พี่น้องคะจากบ้านฮักนะคะ แล้วมื้อนี้ค่ะ ปริมธัญพรได้ออกมาโพสต์แบบนี้ ตกใจคือกันพี่น้องใจหายคือกัน เพราะว่าน้องปริมก็เป็นคนที่น่ารักมากๆ เป็นเด็กที่มีอัธยาศัยดี อ่อนหวานพูดเพราะสำหรับน้องปริมธัญพรนะคะ แล้วมื้อนี้ค่ะ น้องปริมได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้พี่น้องคะ ปริมธัญพรออกมาโพสต์บอกว่าขอบพระคุณหมอลำเสียงวิหค ขอบพระคุณบอสนุ ขอบพระคุณบอสนก ที่ให้โอกาสให้ได้ร่วมทางเดินสืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำ และทุกคำพูดคำสอน ความแนะนำ ความห่วงใย ขอบพระคุณ พ่อครูแม่ครูเพื่อนร่วมงานทุกๆท่าน ทุกๆแผนก ใช้คำว่าอบอุ่นและขอบคุณพ่อครูแม่ครูเพื่อนร่วมงานทุกๆท่าน ทุกๆแผนก ใช้คำว่าอบอุ่นและครอบครัวได้อย่างเต็มปาก ทั้งสุขทั้งทุกข์ก็ผ่านมาแล้ว ขอบพระคุณทุกพลังรัก ทุกการ support จากพี่ๆแม่ๆ FC ทุกทุกท่าน จากใจและความห่วงใย ด้วยความฮักความแพงเสมอมา น้องปริมเสียงวิหคขออนุญาตยุติบทบาท ในวงหมอลำเสียงวิหค อย่างเป็นทางการกราบลาหัวหน้าทั้งสอง ความทรงจำดีๆ ความรู้สึกดีๆ กอดไว้ในหัวใจค่ะ จากนี้จะไปอยู่ที่ไหนฝากฮักแพง ฝากดูแลอีหลาคือเก่าในเด้อจ้า และเตรียมตัวเรียนและสอบกันค่ะ ทั้งเรียนทั้งร้องทั้งลำแฮชแท็กน้องปริมธัญพรนะคะปริมธัญพรหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรน้องปริมธัญพรได้ออกมาโพสต์แบบนี้ผ่าน Facebook ส่วนตัว สรุปแล้วก็คือ น้องปริมธัญพรนะคะได้ล่าลงจากเสียงวิหค เพื่อเดินตามฝันพี่น้องคะน้องกะบ่ว่าน้องสิไปอยู่ไสกะฝากเป็นกำลังแรงใจหักแพงน้องน้องปริมธัญพรคือเก่าพี่น้องคะเพราะว่าน้องเป็นคนที่นิสัยดีนะคะน้องกับคงที่ทางเดินของน้องนะคะ เป็นธรรมดาของศิลปินเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็คือ การโยกย้ายถ่ายเทของศิลปินถือว่าช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยเป็นการให้โอกาสศิลปินหลาย ๆ คนได้เดินตามฝัน ได้เลือกทางเดินพี่น้องคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจริง ๆ ศิลปินทุกคนมีทางเลือกของเพิ่นพี่น้องคะและวันนี้น้องปริมธัญพรก็ได้ยุติบทบาทจากวงเสียงวิหคแล้วนะคะ ได้ทำการล่า อาจลงจากเสียงวิหคเป็นทางการกราบลาบอสนุบอสนกเป็นที่เรียบร้อย แต่วันนี้ยายสิทธิ์อยากให้พี่น้องได้เห็นความน่ารักของบอสนกพงศกรไหมพี่น้อง ดูยังไงก็อบอุ่นพี่น้องมึง จับมือน้องแล้วก็เว้าสอน ลาทั้งน้ำตาเลยนะพี่น้อง น้องปริมธัญญาพรกราบลาหัวหน้าทั้งน้ำตา นี่คือภาพที่น้องปริมธัญญาพรนะคะ เข้าไปลาบอสนกพงศกรพี่น้อง แล้วบอสนกพงศกรเพิ่นก็ให้โอวาทหรือว่า ให้คำแนะนำน้องๆ ถือว่า เป็นอีหยังที่เบิงอบอุ่นน่ะพี่น้องเห็นแล้วก็เป็นความประทับใจค่ะสำหรับบอสนกพงศกรบอกเลยว่าไผบ่ฮักเป็นไปบ่ได้เลยพี่น้องค่ะไผเห็นไผก็ฮักในความคิดความอ่านของเพิ่นพี่น้องค่ะหลายๆคนก็บอกว่าคิดถึงนะนะคะแม่ต๊อกสายไหมก็บอกว่าไม่อยากให้ไปไหนเลย แต่เคารพการตัดสินใจรักและห่วงใยนะคะ ขอให้เดินทาง เป็นเส้นทางที่ดีและเจริญรุ่งเรืองนะคะ น้องปริมรักมากค่ะ นี่คือแม่ต๊อกสายไหมนะคะ ขอให้น้องปริมประสบความสำเร็จในทุกๆเส้นทางนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ เสียดายจัง พี่จะคิดถึงหนูตลอดไปเลยนะ ขอให้ลูกเจริญก้าวหน้าในการตัดสินใจนะคะ รักและเป็นห่วงเสมอค่ะ รักและคิดถึงนะคะ ขอให้หนูประสบความสำเร็จทุกด้านค่ะ นี่คือแฟนคลับ FC นะคะกับเขามาคิดฮอดคิดถึงเสียดายคือกันพี่น้อง แต่น้องก็ไม่ได้ไปไหนพี่น้องคะยังวนเวียนอยู่กับ วงการบันเทิงนี่แหละถ้าผู้ใดคิดฮอดคิดถึงก็สามารถ ให้กำลังใจ กับน้องปริมธัญพรได้เหมือนเดิมพี่น้องคะ รักและคิดถึงเสมอขอให้ลูกประสบความสำเร็จนะลูก ลูกสาวแม่ไม่ไปรำแล้วเหรอลูก คิดถึงน้ำตาจะไหลแล้ว ลูกคิดถึงแม่ด้วยนะ แม่ปานยังอยู่ไหมลูกก็สั่นพี่น้องคะ บ่ว่าสิไปอยู่ได้กะหักแพงคือเก่าเด้อครับก็สั่นพี่น้อง นี่คือแฟนคลับน้องมินลลิตาก็บอกว่าเจอกันใหม่นะคะพี่ปริม แพรพราวนภาพรก็ออกมาขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางที่เลือกนะจ๊ะ ขอให้มีแต่คนฮักคนแพงตลอดไปด้วยจ้า อันนี้คือแฟนคลับ FC หรือว่าศิลปินในวงพี่น้องคะเพิ่นกะคิดฮอดคิดถึงนะคะ น้องปริมจะไปอยู่วงไหนคะ น้องไซมอนก็บอกรักและคิดถึงตลอดไปนะเพื่อน พี่น้องคะอันนี้คือ เพื่อนร่วมงานให้ว่าจั่งซั้นพี่น้องคะต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าเข้ามาให้กำลังแรงใจกับน้องปริมธัญพรบ่ว่าสิไปอยู่ไสก็ให้พบเจอแต่คนดีๆพบความเจริญรุ่งเรืองนะคะสำหรับน้องปริมยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็ตามมาอย่างแน่นอนพี่น้องคะสำหรับน้องปริมแล้วก็ได้ฝากฝีไม้ลายมือไว้กับเสียงวิหคนะคะเคยสร้างชื่อเสียงไว้กับเสียงวิหคกะหลายนะคะพี่น้องคะบ่ว่าน้องสิไปอยู่ไสก็ให้มีแต่คนฮักคนแพงซึ่งขอบอกเลยว่าบอสนกบอสนุนะคะเพิ่นก็ส่งทางให้ คำบอกคำสอนดีๆให้น้องปริมธัญพรนะคะเอาติดตัวไว้ใช้การดำรงชีวิตการอยู่ร่วมกับคนมวลมากอยู่อย่างเหมือนเป็นบ้านเป็นครอบครัวเหมือนเสียงวิหคนะคะไปทางใดก็ให้พ้อแต่ครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนกับที่น้องเคยอยู่กับเสียงวิหคมานะคะสำหรับมื้อนี้นะคะขออำนวยอวยพรให้น้องปริมธัญพรเดินทางไปพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวนะคะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ